ออกรถกับดีเดย์ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป เรามีรถให้คุณเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกระบะซิ่ง กระบะสี่ประตู กระบะตู้ทึบ กระบะคอก มาพร้อมโปรโมชั่นที่คุณพอใจ เพียงคุณมีสลิปเงินเดือน หรือใบรับรองเงินเดือน รถทุกคันคัดสรรมาเป็นอย่างดี ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม แน่นอน กระบะตอนเดียวตู้ทึบเรามีมากกว่า ห้าสิบ คัน อุปกรณ์เสริมครบครันไม่ว่าจะเป็นกระทะผ่า คอก เพลาลอย เรามีครบ เรามีโปรโมชั่นดีๆ ไว้รองรับลูกค้านะครับสำหรับคนที่กำลังมองหารถนะครับ ไว้ใช้งานนะครับ วันนี้รถดีเดย์มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับ สิบ คันเท่านั้น ลูกค้ามีดาวมา สี่หมื่น รถดีเดย์เต็มใจลดให้ สองหมื่น ลูกค้ามีดาวมา สามหมื่น ลูกค้าดีเดย์ดีเดย์เต็มใจลดให้ หมื่นห้าพัน นะครับ ส่วนลูกค้าที่ฟรีดาวไม่ต้องน้อยใจครับดีเดย์มีส่วนลดให้ทันที หนึ่งหมื่น บาท นอกจากนั้นดีเดย์ยังไม่เก็บค่าจัดค่าโอนภาษีพรบเราฟรีให้ทั้งหมด อยากได้รถดี อยากมีรถใช้ที่นี่มีครบจบทุกรุ่น อย่าลืมสนใจรถต้องมาหาเราที่รถดีเดย์